วันหยุดพักผ่อนแบบนี้ คุณเลือกที่จะไปไหนกัน หลังจากที่ผมใช้เวลาขึ้นเขาอย่างหนักหน่วง วันนี้เลยพาตัวเองมาพักจริงๆที่นี่ โอ้บรรยากาศดีจังเลย
อืม
<laughs> โยโย่ทุกคน หลังจากที่ไปลุยกันที่ภูกระดึงกันมา แล้วก็ทริปนี้เราก็จะพาแม่มาชิวๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปหนักหน่วงกันมาแล้ว วันนี้ก็มาชิวๆกันบ้างนะครับที่
สวนแบงค์
<laughs> สวนแบงค์เบญจมาศนะครับอยู่ท
สวนแบงค์เบญจมาศ
ี่จังหวัดอุดรนะครับ ก็ออกมาจากตัวเมืองประมาณ 10 นาทีก็จะถึงแล้ว ที่นี่ก็จะบรรยากาศแบบว่า
เย็นสบาย
บรรยากาศดีมากเย็นสบาย แต่ว่าเราก็ใส่เสื้อหนามากวันนี้
อืม
<laughs> ร้อนเลย สวนดอกไม้ก็จะขึ้นชื่อครับ ดอกลาเวนเดอร์นี่บานสะพรั่งเลย ทุ่งดอกไม้เขาสวยมากทุกคน เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตอนนี้ก็รอกาแฟอยู่นะ รอระเบิดมันดังอยู่
ระเบิดกาแฟ <chuckles>
ระเบิดกาแฟมันจะดัง ติ๊ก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 นะ
อืม
จอดรถไว้ที่หลังร้านครับ แล้วก็เดินเข้ามา คือที่จอดรถเขาก็จะกว้างๆเนาะแม่คนวันนี้คนเยอะ
คนเยอะ
โคตรเยอะเลย เยอะจริง
น่าจะ เยอะทุกวันนะแม่ว่าช่วงนี้เพราะว่าหน้าหนาวแล้วดอกไม้มันจะสวยหน้าหนาว
ๆเนาะ <laughs> เนาะ
เออ
คนเยอะวันนี้ แล้วก็ก่อนเข้าก็ต้อง ก่อนเข้าที่ร้านไปสั่งออเดอร์ ก็จะมีจำหน่ายคูปองการเข้าสวนดอกไม้นะครับ คนละ 50 บาท
โดยเฉพาะบรรยากาศนะลูกบรรยากาศมันดีมากเย็นสบายโล่งมันเป็นทุ่งเนาะเป็นทุ่งดอกไม้มันไม่แออัด
ใช่ <laughs> ครับ สบาย แล้ว คูปองก็จะสามารถเอาไปลดราคาเครื่องดื่มได้ 10 บาทนะครับ <laughs> ระเบิดดังแล้วเมื่อกี้ติ๊ดติ๊ดแล้ว
อืม
<laughs> ไปเอากาแฟกันเถอะ
เออไปแบบกาแฟแม่ลอยนี่นะ
<laughs> หลังจากที่ผมเดินทางไปรับเครื่องดื่มมาแล้ว กาแฟมิ้นท์เอสเปรสโซ่รสชาติของมันช่างเข้ากับบรรยากาศซะจริงๆ ที่นี่มีทั้งโซนถ่ายรูปสำหรับผู้ใหญ่ และโซนเด็กเล่นของเด็กๆ ให้เด็กๆนั้นผ่อนคลายอีกด้วย ที่นี่คงเป็นสถานที่ของทุกเพศทุกวัยจริงๆ ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย การมีสวนดอกไม้ท่ามกลางสถานที่เหล่านั้น มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่และลงตัวมากๆ ผมเริ่มเดินสำรวจไปรอบๆ พร้อมกับถือกาแฟในมือ โห บรรยากาศดีมาก <laughs> เหมาะกับการมาพักผ่อนนะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างจะเยอะมากมากๆเลย สุดๆ มีดอกไม้ที่เป็นไฮไลท์ด้วยก็จะเป็นดอกลาเวนเดอร์นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เคยดมกลิ่นแต่อยู่ในครีม อยู่ในยากันยุงอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะไปดมกลิ่นดูว่ามันจะเหมือนกับที่เราได้กลิ่นมาไหม แล้วขอบอกได้นะว่า กาแฟเนี่ย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ คุ้มกับที่มานะ เพราะว่าร้านก็จะอยู่ลึกนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ กับวิวที่ได้แล้วก็อาหาร มีพวกอาหารจานเดียว อาหารด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่มครบครันเลยครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้ว ลงจากภูกระดึงมาคือเย็นเลย เย็นมาก <laughs> ผมมุ่งหน้าไปในสวนลาเวนเดอร์ที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เพื่อที่จะขอดมกลิ่นดอกลาเวนเดอร์สักครั้งในชีวิต และนี่ก็คือการได้รับกลิ่นของดอกลาเวนเดอร์จริงๆ ครั้งแรกในชีวิต กลิ่นของมันแตกต่างจากที่ผมเคยได้กลิ่นจากยากันยุงหรือโลชั่น กลิ่นของมันชวนให้ผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมยังเด็ก แน่นอนมันต้องเป็นความทรงจำที่ดีที่ผมควรจะนึกขึ้นได้ตอนได้กลิ่นมันอยู่แล้ว ความรู้สึกตอนดมกลิ่นและได้กลิ่นมันทำให้ผมอยากย้อนเวลากลับไปจริงๆ นี่ แม่ลูกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยให้แม่ลูกเขาใช้เวลาด้วยกันเนาะ
คือยอดผักอีตู่เนาะ
ยอดของอีตู
เออคือบ่เบิ่งเด้อ
อีลีนี่
ลาเวนเดอร์เท่ากับผักอีตู่
มันถ้ามันหูดกินได้ก็จะกินอยู่ <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นลาเวนเดอร์หมดเลยนะครับ สุดๆ มีสลับสีกันด้วย ส่วนทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้ อีกประเภทหนึ่ง ผมก็ไม่เก่งเรื่องต้นไม้ดอกไม้หรอกแต่มันสวยจริงๆนะ สวยมากเลย คนค่อนข้างเยอะครับ เขาก็ต่างมาเที่ยวกับครอบครัวเนาะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์พอดี ณ ที่สวนดอกไม้แห่งนี้ มันกว้างใหญ่มากพอ ที่ผมจะต้องใช้เวลานาน ในการเดินสำรวจมัน และตาของผม ก็เหลียวไปเห็นดอกทานตะวันเข้า โอ้ ทางนู้นมีทานตะวันด้วย <laughs> มีดอกทานตะวันนู่น ไปดูดอกทานตะวันดีกว่า มีทั้งลาเวนเดอร์ทั้งทานตะวัน ข้างหลังนี่ก็มีครับดอกไม้ สุดๆ หน้าอย่างผมเนี่ยนะจะมาดูดอกไม้ <laughs> match กับดอกไม้ไหม
น้องหัวเราะ
Matoom match กับดอกไม้ไหม
เออ
ไม่
น้องหน้าละมุนเหมือนดอกไม้
<laughs> น้องหน้าละมุนเหมือนดอกไม้ เมื่อกี้ถ่ายรูปให้แม่นะสวยแท้
ไม่ได้ทานตะวันว่ะ
ไปถ่ายสิได้มาแล้วน่ะ
มา
<laughs>
เอาทานตะวันหน่อย
ไปถ่ายทานตะวันให้แม่แน่
ไปทางนู้นไป
ได้
แม่ไม่ได้ทานตะวัน
ไหนไหนดูหน่อย
เอาดู
โอ้แม่กดให้ดูหน่อย โอ้ อุ้ยแม่สวย
เออน่ะเนี่ย
มาน่ะ
น่ะกำลังดมดอกไม้
รองเท้าเพิ่นน่ะ
เออคักเลย
เงี้ยน่ะเอ้
กำลังดื่มด่ำตอนนี้ดื่มด่ำในการ
ย
ได้ถ่ายยิ้ม ไปเอาทานตะวัน
พี่ดูไปถ่ายทานตะวันนะ
ไม่ได้ทานตะวัน
ไป ดอกทานตะวัน ดอกใหญ่กว่าหน้าอีก สุดๆ กาแฟหมดพอดี ใหญ่เท่าหน้าเลยเห็นไหม สุดๆไปละ การพักผ่อนสมอง ในเรื่องที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ ในปัจจุบันแห่งนี้ แน่นอนครับ สวนดอกไม้มันทำให้ผมรีแลกซ์มากๆสวนดอกไม้สำหรับผม มันไม่มีคำว่าแบ่งแยกเพศ ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าหากว่าคุณมองมันแล้ว ทำให้จิตใจคุณสงบได้ มันก็คือสิ่งที่มีคุณค่าทางใจไม่ใช่เหรอ การที่คุณเจออะไรในชีวิตมาอย่างหนักหน่วง จริงๆแล้วสวนดอกไม้มันไม่ได้การันตี ว่าจะทำให้คุณหายจริงๆ จากอาการคิดมาก หรือวิตกกังวลต่างๆในชีวิต แต่อย่างน้อย การที่คุณได้มองมันได้ดมกลิ่น ได้สัมผัส ทั้งดอกไม้ก็ดีทั้งมองสวนก็ดี สายลมเย็นๆ ที่พัดผ่านดอกไม้เหล่านั้น มากระทบตัวคุณมันอาจจะทำให้ปัญหาในใจของคุณ เบาลงไม่มากก็น้อยโอเคตอนนี้ก็ <laughs> กำลังจะไปกินข้าวแล้วครับเมื่อกี้ไปลุยสวนดอกไม้มา อากาศดีมากคือวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะว่าลมมันพัดเย็นตลอดเวลา และสวนดอกไม้ก็สวยมากสวยจริงๆ เฮ้ย ไง สวนดอกไม้เป็นไง หิวข้าว <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็พาแม่มาชิวๆ คราวที่แล้วไปบึงกาฬวันนี้มาอุดร เนาะแม่เนาะ
ครับ
<laughs> เนาะแม่เนาะครับเพิ่นว่า
ไม่รู้อะไรครับลุงเดียว
<laughs> ไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินกันเถอะ
ครับโอ้ยอะไรปัก
จริงๆแล้วสวนดอกไม้สำหรับผมมันไม่เคยแบ่งแยกเพศหรอกครับ มันมีแต่จิตใจคนนี่แหละ ที่แบ่งแยกทุกอย่าง ว่านั่นต้องเป็นอย่างนี้ว่านี่ต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องแบบนี้ไม่ต้องไปฟิกซ์มันหรอกครับปวดหัว ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนั่นแหละครับดีแล้ว